ห้า พฤติกรรมก่อนนอนที่ทำให้ตื่นกลางดึกทุกคืน หลายท่านคงสงสัยว่าทำไมตื่นกลางคืนบ่อยๆ แม้จะง่วงนอนและหลับได้ในช่วงแรก แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับพบว่ามีพฤติกรรมก่อนนอน ห้า อย่างที่คนส่วนใหญ่ทำโดยไม่รู้ตัว เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตื่นกลางคืน ทำลายรูปแบบการนอนหลับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง และบอกวิธีแก้ไขที่ได้ผลจริงครับ หนึ่ง ดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอน สองถึงสาม ชั่วโมง ตื่นไปปัสสาวะ การดื่มน้ำมากกว่า ห้าร้อย มิลลิลิตร ใน สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนนอน จะทำให้กระเพาะปัสสาวะเต็มตอนกลางคืน บังคับให้ตื่นมาปัสสาวะ และหลังจากนั้นจะหลับยากเพราะร่างกายเริ่มตื่นตัวแล้ว การศึกษาพบว่าคนที่มีปัญหานี้มักจะตื่น สองถึงสี่ ครั้งต่อคืน วิธีแก้คือ หยุดดื่มน้ำก่อนนอน สาม ชั่วโมง ยกเว้นแค่จิบน้ำเล็กน้อยถ้าคอแห้ง และไปปัสสาวะให้หมดก่อนขึ้นเตียง ในหนึ่งสัปดาห์จะเห็นว่าการนอนต่อเนื่องดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ สอง กินอาหารหนักหรือของหวานก่อนนอน น้ำตาลพุ่งแล้วตก การกินอาหารหนักหรือของหวานก่อนนอน จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นก่อน จากนั้นจะตกลงอย่างรวดเร็วตอนกลางคืน เมื่อน้ำตาลต่ำ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดเพื่อปลุกให้ตื่นมาหาอาหาร ทำให้ตื่นมาพร้อมความรู้สึกหิวและกระวนกระวาย จากการศึกษาพบว่าอาการนี้เกิดขึ้นบ่อยในช่วง สองถึงสี่ ทุ่ม วิธีแก้คือ กินอาหารเย็นให้เสร็จก่อน สาม ทุ่ม และหลีกเลี่ยงของหวาน ผลไม้หวาน ข้าวต้ม โจ๊ก ถ้าหิวจริงๆให้กินไข่ต้มครับ สาม ดูจอมือถือหรือทีวี แสงสีน้ำเงินทำลายเมลาโทนิน แสงสีน้ำเงินจากหน้าจอจะไปยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ทำให้ง่วงนอน แม้จะปิดไฟดูในความมืด ร่างกายจะเข้าใจว่ายังเป็นกลางวัน จึงไม่ผลิตเมลาโทนิน พอเริ่มหลับได้ แต่จะหลับตื้น ตื่นง่าย และตื่นมารู้สึกเหนื่อย การศึกษาพบว่าการดูหน้าจอ สามสิบ นาทีก่อนนอน ลดคุณภาพการนอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีแก้คือ ปิดหน้าจออย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน หรือใช้โหมดแสงอุ่น และเปลี่ยนมาอ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆแทนครับ สี่ นอนและตื่นเวลาไม่แน่นอน นาฬิกาชีวภาพยุ่งเหยิง ร่างกายมีนาฬิกาชีวภาพที่ชอบความสม่ำเสมอ ถ้านอนและตื่นเวลาต่างกันทุกวัน จะทำให้ระบบฮอร์โมนสับสน ฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ควรต่ำตอนกลางคืนกลับสูงขึ้น ทำให้หลับตื้นและตื่นบ่อย การศึกษาพบว่าคนที่นอนตื่นเวลาไม่แน่นอน มีปัญหาตื่นกลางคืนมากกว่าคนปกติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีแก้คือกำหนดเวลานอนและตื่นให้แน่นอนทุกวัน แม้วันหยุดก็ควรคลาดเคลื่อนไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ใน สองถึงสาม สัปดาห์ นาฬิกาชีวภาพจะปรับตัวครับ ห้า ไม่ลดอุณหภูมิร่างกาย ร้อนทำให้ร่างกายหลับไม่สนิท ก่อนหลับร่างกายต้องลดอุณหภูมิลง หนึ่งถึงสอง องศา เพื่อส่งสัญญาณให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อน แต่ถ้าอุณหภูมิร่างกายยังสูงอยู่ เช่น ออกกำลังกายหนักก่อนนอน อาบน้ำร้อน หรือนอนห้องร้อนเกินไป จะทำให้หลับตื้น ตื่นง่าย และตื่นมาเหงื่อออก การศึกษาพบว่าอุณหภูมิห้องนอนที่เหมาะสมคือ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา วิธีแก้คือ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายร้อนก่อนนอน สอง ชั่วโมง เปิดแอร์หรือพัดลม และอาบน้ำอุ่นไม่ร้อนจัดก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมงครับ การนอนหลับที่ดีเริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำก่อนนอน หลีกเลี่ยง ห้า พฤติกรรมนี้จะช่วยให้คุณหลับสนิท ไม่ตื่นกลางดึก และตื่นมาสดชื่น การนอนหลับที่มีคุณภาพจะช่วยส่งเสริมสุขภาพทุกด้าน ทั้งร่างกายและจิตใจ ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ